เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น Coffee Premium Brew กาแฟนวัตกรรมระดับโลก หนึ่งเดียวที่ได้รับการันตี สาม รางวัลนวัตกรรม ทั้งรางวัลเหรียญทองผลิตภัณฑ์ดีเด่น รางวัลผู้นำนวัตกรรม และรางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยม เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น ประกอบด้วยเมล็ดกาแฟโรบัสต้าและอาราบิก้าเกรดคุณภาพ ผสานพลังสมุนไพร ยี่สิบสี่ ชนิด ได้แก่ สารสกัดขมิ้นชัน โสม เห็ดหลินจือ เมล็ดองุ่น บิลเบอร์รี่ และใบแปะก๊วย เพื่อเจ็ดคุณประโยชน์ ได้แก่ บำรุงสายตา บำรุงสมอง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ชะลอวัย บำรุงผิวพรรณ ดูแลข้อ และดูแลกล้ามเนื้อ นอกจากนี้เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น ยังประกอบด้วยครีมเทียมน้ำมันมะพร้าว ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว และปราศจากน้ำตาลค่ะ เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น กาแฟที่เข้มข้นและหอมละมุน พร้อมเสิร์ฟคุณประโยชน์ให้คุณคับแก้ว ดื่มกาแฟทั้งทีก็ต้องดื่มกาแฟที่อร่อยและมีคุณประโยชน์กับร่างกายสิคะ ดื่มด่ำความเข้มข้นหอมกรุ่นของกาแฟในทุกเช้า เพียงชงเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น หนึ่งซอง ปริมาณ สิบห้ากรัม ต่อน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร หรือหากต้องการจะเพิ่มความสดชื่นในยามบ่าย ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงชงกาแฟแล้วเติมน้ำแข็ง หนึ่ง แก้ว เท่านี้ก็จะได้เครื่องดื่มรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น แสนอร่อยแล้วค่ะ เริ่มต้นวันใหม่กับเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ ยี่สิบสี่ เซเว่น ให้ ยี่สิบสี่ เซเว่น ช่วยปลุกคุณในทุกเช้า พร้อมคุณประโยชน์ในทุกๆวันสิคะ